หก วิธีประเมินสุขภาพโดยไม่ต้องเจาะเลือด หนึ่ง ตื่นมาตอนเช้ากระฉับกระเฉง แสดงว่าเมื่อวานรับประทานอาหารได้สารอาหารเพียงพอ ร่างกายได้นำไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายดี สอง ถามตอบรู้เรื่องพูดจาฉะฉาน แสดงว่าสมองคิดตัดสินใจดี สาม ตื่นมาตอนเช้าไม่มีเหวี่ยงไม่มีวีน แสดงว่าอารมณ์ดี ฮอร์โมนดี สี่ หน้าตาไม่หมองคล้ำ ไม่มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำ แสดงว่าตับทำงานดี ห้า ไม่มีอาการจุกแน่น จุกเสียด ระบบย่อยอาหารทำงานดี หก เดินทรงตัวได้ ไม่เซไม่ล้ม แสดงว่าระบบสมอง ระบบประสาทกล้ามเนื้อกระดูกทำงานดี ชอบคลิปดีๆแบบนี้ไหม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมไลฟ์สดได้ทุกวัน แล้วพบกันค่ะ ไฟขึ้นกดเข้ามารับชมนะคะ ฮ้งพยาบาล